สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์ คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการอ่านในภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย แล้วเราย้ำหลายครั้งว่าพื้นดวงเดิมของคุณสำคัญมากๆ มันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักษณ์อยู่ที่มังกรจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์ยังเป็นเกษตรกุมลักษณ์ส่งผลให้คุณเองก็ยังมีกำลังใจกำลังกายที่เข้มแข็งมีความเป็นตัวของตัวเอง อาทิตย์เจ้าเรือนมรณะมากุมเสาร์อยู่ด้วย เรื่องของสุขภาพกายก็ต้องระวังความเจ็บป่วย แต่ว่าเนื่องจากตัวคุณเป็นเกษตรเจ็บป่วยก็ไม่เยอะนะ ไม่มากมายอะไรด้านจิตใจต้องระวัง คุณมีความเครียดวิตกกังวลคิดมาก ระวังจะเป็นซึมเศร้า เรียกว่าสุขภาพใจป่วยมากกว่าสุขภาพกาย ดาวมรณะทับลักษณ์ด้านดีคือทำให้คุณเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่น หรือถ้าคุณมีการเดินทางไกลไปต่างประเทศก็แก้เคล็ดมรณะได้เยอะอาทิตย์กับเสาร์เป็นทั้งดาวคู่ธาตุและดาวคู่ศัตรู บางทีคุณก็หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเหมือนกันนะ หรือว่าถูกคนใส่ร้าย อยู่ดีๆก็งานเข้า แต่ว่าคุณจะได้เพื่อนหรือผู้ใหญ่ช่วยเหลือ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ดาวพุธดาวเจ้าเรือนอริและพุธเจ้าเรือนสุภะทับลักษณ์ นอกจากบางทีจะหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวแล้วพอดาวอริมาทับลักษณ์เนี่ยไม่ต้องหาเรื่องอยู่เฉยๆ เดี๋ยวศัตรูเดี๋ยวปัญหาอุปสรรคมาเองพุธหมายถึงคำพูด ระวังคำพูดมากๆ การสื่อสารการเจรจา อาจจะนำมาซึ่งปัญหาและความเดือดร้อน รวมถึงคุณที่เลี้ยงสัตว์นะ ช่วงระยะเวลานี้สัตว์เลี้ยงก็จะอาจจะสร้างความยุ่งยากให้ บุตรหลานบริวาร ปัญหามารอบด้าน แต่พุธเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วย คุณก็จะก้าวข้ามผ่านความยุ่งยากผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้นะด้วยคำพูดเหมือนกัน การเจรจาการประนีประนอมอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกพูดให้ตัวเองเดือดร้อน หรือว่าจะเลือกพูดให้ตัวเองมีความสำเร็จ มีความก้าวหน้า มีความราบรื่น คุณจะใช้ไหวพริบใช้ความฉลาดของคุณไปในด้านใด ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะ แล้วถ้าคุณอดทนมุ่งมั่น คุณจะสร้างตัวเองได้ประสบความสำเร็จ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่9ดาบบ่งบอกว่าเดือนนี้มังกรค่อนข้างคิดมากวิตกกังวลจริงๆ ทำให้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว ระวังจะปวดหัว เข้าใจนะว่าปัญหาพอมันมารอบด้าน มันก็ไม่รู้จะแก้ยังไงก็เครียด เพียงแต่ปัญหาบางปัญหาเรื่องบางเรื่องที่เราจัดการไม่ได้แก้ไม่ได้ คุณแบกไว้ก็ไม่มีประโยชน์ วางมันลงบ้างแล้วคุณจะเบาขึ้น บางทีก็ต้องปล่อยให้เวลาเป็นตัวแก้ปัญหาให้เหมือนกันเนาะในด้านการงาน ศุกร์ดาวการงานของคุณ อยู่ในภพการเงิน เหมาะกับคนที่ทำธุรกิจการค้านะมากกว่าคนที่ทำงานประจำเพราะว่าหยิบจับอะไรตอนนี้ได้เงินคุณจะร่ำรวยมีฐานะขึ้นมาได้จากความมานะพยายามความขยันขันแข็งของคุณคุณที่ทำธุรกิจการค้าจะมีลูกค้าใหม่ๆได้ลูกค้าจากปากต่อปากของดีแล้วบอกต่อมีช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ วันที่ 22 กุมภาดาวศุกร์ดาวการงานของคุณเข้าภพสหัชชะแล้วดาวเป็นอุด ดาวการงานในภพสหัชชะทำให้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือว่าปรับรูปแบบการทำงานบางทีมันอาจจะต้องเปลี่ยนโดยที่คุณก็คิดไม่ถึงเพราะพฤหัสอีกเรือนเขาเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบที่ไม่ได้คิดว่าจะเปลี่ยนมาก่อนแต่เปลี่ยนแล้วดีขึ้นคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเหมาะที่จะทำงานเชิงรุกนะการเจรจาติดต่อการเดินทางธุรกิจนายหน้าตัวกลางตัวแทนงานโฆษณาประชาสัมพันธ์นักการตลาดซื้อมาขายไปหรือว่าคุณที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างแดนทำเงินได้มากจริงๆนะการเข้าสังคมการพบปะผู้คนจะทำให้คุณได้ประโยชน์สามารถเอามาต่อยอดธุรกิจการงานของคุณได้แล้วดาวการงานเป็นอุดมีโอกาสที่คุณจะได้จับงานใหญ่ได้งานแบบบิ๊กล็อต ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่3เหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากๆคุณจะได้งานที่มีกำไรมากหรือว่างานที่ลงทุนลงแรงน้อยแต่ได้ผลตอบแทนสูงคุณที่ตกงานอยู่รีบหางานนะมีโอกาสได้งานคุณที่ทำธุรกิจการค้ามีลูกค้ามากค้าขายดีได้กำไรงาม ในด้านการเงินราหูดาวการเงินของคุณอยู่ในภพพันธุไปอยู่ในเรือนอังคารคู่ธาตุลม คุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาแต่คว้าให้ทันนะเพราะคู่ธาตุลมมาเร็วมาเร็วไปเร็วเคลมเร็วเพราะฉะนั้นถ้าโอกาสมาจับให้ทันด้วย ถ้าคุณจับโอกาสทันมีโอกาสที่คุณจะพัฒนาการเงินของคุณไปสู่ความมั่นคงแล้วดาวอังคารเจ้าเรือนไปแจ้งผลในภพปุตตะก็เป็นภพที่ดีนะเป็นภพของการเริ่มต้นใหม่ได้อะไรใหม่ๆภพของการมีรายได้เป็นทั้งประและราชาโชคทำให้คุณจะมีโชคในเรื่องของเงินมีโชคลาภลอยได้เงินพิเศษได้เงินเพิ่มได้เงินจากทางไกลหรือว่าได้เงินจากต่างประเทศในภพการเงินมีดาวศุกร์ดาวการงานอยู่ โชคเรื่องเงินของคุณในเดือนนี้อาจจะมาจากเรื่องงานเป็นหลักนะดาวเป็นประเวลาที่คุณได้เงินมาแล้วมีเรื่องให้ต้องจ่ายออกอาจจะหมดเงินเพราะบุตรหลานบริวารหมดเงินเพราะความเสน่หาความพอใจส่วนตัวเรียกว่าใช้เงินตามอารมณ์กันเลยทีเดียว วันที่ 13 กุมภาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะก็เข้าภพการเงิน ด้านดีคุณจะได้เงินประจำตำแหน่งได้เงินมรดกได้เงินจากความตายความสิ้นสุดเงินประกันเงินคงค้างเก่าๆได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้แต่อาจจะได้ไม่เยอะนะเพราะว่าดาวเป็นประศุกร์กับอาทิตย์เป็นดาวคู่สมพลคุณจะได้ใช้ศักยภาพใช้ความสามารถส่วนตัวในการหาเงินหาทองคุณที่มีความรู้ความชำนาญด้านใดเป็นพิเศษนะสามารถที่จะไปทำเป็นอาชีพเสริมทำให้มีรายได้เพิ่ม วันที่ 22 กุมภาดาวพุธดาวเจ้าเรือนอริและสุภะเข้าพบการเงิน พุธศุกร์อาทิตย์ดาว3ดวงเนี่ยเป็นดาวที่ค่อนข้างจะส่งเสริมซึ่งกันและกันแม้พุธจะมาจากอริอาทิตย์คุณจะมาจากมรณะแต่คุณจะมองเห็นช่องทางที่คนอื่นเขาไม่เห็นแต่คุณเห็นอันนี้คือด้านดีหรือบางโอกาสดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้แต่คุณสามารถที่จะทำให้มันเป็นไปได้แล้วก็สร้างเม็ดเงินได้เช่นสมมุติว่าถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วคุณไปหาอะไรแปลกๆมาขายดูแล้วมันไม่น่าจะขายได้อะแต่พอคุณไปขายจริงๆแล้วปังมากอะไรแบบนี้เป็นต้น พุธหมายถึงคำพูดช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวมังกรคุณจะมีวาจาเป็นทรัพย์นะ พูดแล้วได้เงิน พูดเยอะๆแต่ว่าให้เลือกพูดพุธสุภะนะอย่าพูดพุธอรินะคือถ้าพูดพุธอรินี่ช้อยเก็บฉากตัวใครตัวมันนะแต่ถ้าคุณพูดพุธสุภะพูดดีๆนะพูดแล้วเงินทองจะไหลมาเทมาเพราะฉะนั้นคุณที่ต้องใช้คำพูดในการหาเงินหาทองช่วงนี้จัดเต็มนะอย่างไรก็ตามทั้งดาวอริและดาวมรณะในภพการเงินทำให้คุณต้องใช้เงินแบบระมัดระวังเหมือนกันมีโอกาสที่จะเป็นหนี้สินหรือว่าใช้เงินหมดเปลืองแบบที่ไม่ได้อะไรขึ้นมา แย่ที่สุดเลยนะคือต้องไปใช้หนี้แทนคนอื่นเนี่ยระวังให้ดีนะเงินก็ไม่ได้ใช้แล้วต้องไปใช้หนี้แทนฉะนั้นอย่าไปค้ำประกันใครและอย่าให้ใครยืมเงินจะดีกว่า คุณมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆมาครอบครองนะมีโอกาสที่จะเป็นหนี้เพราะซื้ออสังหาคุณที่ทำธุรกรรมติดต่อกับสถาบันการเงินเตรียมเรื่องเอกสารให้ดีให้รอบคอบเพราะมีโอกาสที่เอกสารคุณจะผิดพลาดได้เอกสารสำคัญสูญหายแล้วเรื่องมันจะล่าช้าเพราะฉะนั้นรอบคอบไว้ก่อนเนาะไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่2ดาบไพ่เตือนในเรื่องของเอกสารนะรอบคอบมากๆแล้วก็ระวังการสื่อสารอาจจะมีข้อผิดพลาดทำให้เกิดความไม่เข้าใจการใช้จ่ายเงินต้องระมัดระวังจะเกิดการติดขัด ในด้านความรัก ชาวมังกรเนี่ยมีจันทร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนินะเป็นดาวคนรักคู่ครองช่วงต้นเดือนจันทร์ก็ไปอยู่ในภพปุตตะ คุณที่อยากจะมีเจ้าตัวน้อยๆนะมีโอกาสที่จะสมใจทีนี้ระวังนิดนึงคุณที่มีครอบครัวแล้วในเรื่องของอารมณ์คำพูดทิฏฐิจะทำให้มีปัญหามีเรื่องถกเถียงกันได้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องราวอะไรใหญ่โตนะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักจากการออกสังคมจากการเดินทางการติดต่อในวงงานของคุณหรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันไปก็ได้ ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่ The Emperor คุณที่มีครอบครัวแล้วชีวิตก็ดำเนินไปด้วยความราบรื่นเป็นปกติไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรโรแมนติกนะอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการงานส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจบุคลิกก็จะนิ่งๆหน่อย มีความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนี่คือภาพรวมของชาวมังกรในเดือนกุมภาพันธ์ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า